อุทยานแห่งชาติภูเรือ ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ สิบหก ของประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีขนาดพื้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไร่ อยู่ในเขตอำเภอภูเรือและเขตอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน เรียงรายเป็นรูปต่างๆ ดูแปลกตา ชื่อของอุทยานได้มาจากลักษณะของภูเขาลูกหนึ่ง ที่มีชะโงกผายื่นออกมาคล้ายเรือสำเภาใหญ่ และที่ราบบนยอดเขา มีลักษณะคล้ายท้องเรือ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตร ด้วยสภาพธรรมชาติที่งดงาม ประกอบกับตั้งอยู่ในจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าอากาศหนาวเย็นที่สุดในประเทศไทย รวมไปถึงการเดินทางที่สะดวกสบาย ทำให้แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาสัมผัสลมหนาวและความงามอันโดดเด่นของภูเรือกันเป็นจำนวนมาก
เราจะเดินเล่นตามถนนขึ้นไปบนยอดภูเรือ อยู่ด้านบน ซึ่งขณะนี้หมอกเยอะมากเลย มันจะมาเป็นพักๆนะคะ ประเดี๋ยวก็จะมืด ประเดี๋ยวก็สว่าง ตอนนี้เรากำลังจะกินบรรยากาศ ขอให้ติดตามกับเราไปนะคะ
จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี ทำให้มีพันไม้เมืองหนาวขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่ยอดภูเรือ ซึ่งเป็นป่าสนเขาสลับกับสวนหินธรรมชาติ แซมด้วยพุ่มไม้เตี้ยสลับด้วยทุ่งหญ้า เป็นระยะ พันไม้ที่พบเช่น กุหลาบป่า มอส เฟิร์น กล้วยไม้ ชนิดต่างๆ เช่นเอื้องม้าวิ่ง เอื้องสามปอยขุนตาล เอื้องไอยเรศ เอื้องคำ เอื้องผึ้ง เอื้องเงิน ซึ่งจะออกดอกสลับกันไปตลอดปี ในบางปีที่อากาศหนาวจัดจะเกิดแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันจะฝันว่าโลก
การเดินทางจากเมืองเลย ใช้ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สาม ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร จนถึงอำเภอภูเรือ จากนั้น เลี้ยวขวาไปทางตลาดภูเรือ เดินทางต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูเรือ
อุ้มกำลังไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ผาหล่นน้อย เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามที่สุด จากจุดนี้จะมองเห็นทิวทัศน์อันงดงามของภูหลวง ภูผาสาด ภูคลั่ง และทะเลภูเขาสลับซับซ้อนลดหลั่นกันไป อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูเรือประมาณ สี่ กิโลเมตร ยอดภูเรือ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติภูเรือ สูงถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชัน สามารถมองเห็นทัศนียภาพได้รอบด้าน ในวันที่ท้องฟ้าโปร่ง จะเห็นไปถึงแม่น้ำเหืองและแม่น้ำโขง สวนหินพาลี เป็นลานกว้างเต็มไปด้วยหินรูปทรงแปลกตาและพันไม้ดอกพื้นล่างนานาชนิด อยู่ห่างจากจุดกางเต็นท์ที่พักแรมศูนย์บริการท่องเที่ยวที่สอง ประมาณ แปดร้อย เมตร น้ำตกหินสามชั้น อยู่ห่างจากจุดกางเต็นท์พักแรมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สอง ประมาณ สองร้อย เมตร